กราบสวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำประจำวันที่ เจ็ด กันยายน หกสาม ผู้เชี่ยวชาญ นักลงทุน วิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ มาอัปเดตมาชมกันครับ ผลสำรวจความคิดเห็นผู้ประกอบการและนักลงทุนทองคำหรือ จี อาร์ ซี Gold Survey ทิศทางราคาทองคำในประเทศรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายน หกสาม ดำเนินการโดยศูนย์วิจัยทองคำ พบว่าผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำจาก สิบสี่ ราย สาม ราย เทียบเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะมีการปรับขึ้นนะครับ สี่ ราย หรือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะมีการลดลง และ เจ็ด ราย เทียบเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่นักลงทุนทองคำได้เข้าร่วมตอบแบบสอบถาม สามร้อยยี่สิบสอง ราย ในส่วนนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย เทียบเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยสี่ ราย เทียบเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองจะลดลง และ เก้าสิบหก ราย เทียบเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งแตกต่างนะครับ นักลงทุนกับผู้เชี่ยวชาญจะมีการลงความคิดเห็นนั้นจะแตกต่างกันนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะผู้เชี่ยวชาญแจ้งว่าราคาทองจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนนักลงทุนจะเห็นว่าราคาทองจะมีการปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะกว่านะครับ และส่วนปรับลดลงนั้นก็อยู่ในระดับกลางนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับนักลงทุนนะครับ ก็ต่ำกว่าระดับของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่มีการวิเคราะห์ไว้ ทั้งนี้ตลาดการเงินและตลาดทุนของสหรัฐอเมริกาจะปิดทำการภายในวันที่ เจ็ด กันยายน หกสาม เนื่องจากเป็นวันแรงงาน ซึ่งอาจส่งผลกับปริมาณการซื้อขายในตลาดทองคำเบาบางลงนะครับ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ ได้แก่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังของทางสหรัฐ เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ หลังจากที่หยุดชะงักไปจากผลกระทบมาตรการล็อกดาวน์ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วงก่อนหน้านี้ครับ สำหรับราคาทองคำสมาตามสมาคมค้าทองคำในช่วงเช้า ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท รับซื้อ สองหมื่นแปดพันเก้าสิบเอ็ดบาทสี่สิบแปด สตางค์ ทองรูปพรรณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสอง บาท สามสิบสาม สตางค์ ทองรูปพรรณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สิบแปด สตางค์ ทองรูปพรรณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ทองรูปพรรณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ครับ มาดูราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ละชนิดน้ำหนักกันนะครับ ทองครึ่งสลึงนะครับ ขายออกรวมค่ากำเนิดแล้วจะอยู่ที่ สี่พันแปดสิบแปด บาท ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง ขายออกโดยค่าเฉลี่ยกำหนดแล้วรวมเป็น เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สองสลึงหรือ ห้าสิบ สตางค์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท และทองหนึ่งบาท ทองรูปพรรณนะครับ รวมค่ากำเนิดแล้วขายออกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทถึง สามหมื่น บาทครับ และเรามาเปรียบเทียบราคาทอง ห้า ร้านดังเยาวราชกันนะครับ ซึ่งจะมีร้านทองหัวเส้งเฮง ร้านทองจีนหัวเฮง ร้านทองแม่ทองใบ ร้านทองแม่ทองสุก และร้านทองออโรรา ซึ่ง ห้า ร้านทองนี้จะเป็น ห้า ร้านทองที่ได้รับมาตรฐานจากสมาคมค้าทองคำนะครับ และเป็นประธานกรรมการในการตัดสินใจเพื่อพิจารณาปรับลดในส่วนของเรื่องราคาทองคำด้วยนะครับ เราก็มาดูว่าในแต่ละร้านนะครับก็ได้มีการขายออกและรับซื้อราคาตรงกันและเท่ากันหมดทุกร้านนะครับ ส่วนร้านทองออโรราจะรับซื้อตามราคาที่สคบกำหนดก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท รับซื้อตามที่ออโรรารับประกันนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าสิบเอ็ด บาทครับ สำหรับท่านใดที่จะซื้อทองในแต่ละครั้งก่อนที่จะไปซื้อรบกวน ท่านสามารถตรวจสอบดูราคาแบบเรียลไทม์ก่อนเข้าไปซื้อร้านทองนะครับ เพราะว่าราคาทองนั้นจะมีการอัปเดตอยู่ทุกช่วงทุกเวลา เพราะฉะนั้นก่อนซื้อขายต้องตรวจสอบดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้ร้านทองกดราคาของท่านนั่นเอง เพื่อท่านจะได้ต่อรองว่าตอนนี้ราคาทองอยู่เท่าไหร่นะครับ ท่านจะได้คิดคำนวณและคำนวณราคาทองณเวลานั้นด้วยนะครับ และขอขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปราคาทองคำสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ